แกบใบไม้ถ่านขี้เค้กอ้อยนะครับอีกส่วนหนึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับก็คือแจกสูตรดินปลูกผักคนรักป่าครับทำไม่ยากผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ทำได้ วัตถุดิบหลักที่เราหาได้ในพื้นที่อันที่หนึ่งที่ดีมากๆครับก็คือแกบครับผมแกบจากการสีข้าวนี่แหละนะครับจะมีค่อนข้างเยอะและคุณสมบัติของแกบเนี่ยจะดีมากๆครับเพราะเขาจะโปร่งแต่แกบเนี่ยจะต้องหมักก่อนนะครับถ้าไม่หมักมันก็จะทำให้ต้นไม้เราเนี่ยไม่งามนะครับแล้วก็ผักเราจะไม่งามวัตถุดิบหลักก็คือแกบดิบนะครับ2ใบไม้ครับใบไม้ที่เรา กองไว้นะครับอย่างใบไม้เนี่ยเรากองไว้นานแล้วแหละนะครับจะใช้ใบไม้เก่าหรือใหม่ก็ได้ครับใบไม้2นะครับ3เราจะใช้แกบดำนะครับหรือจะเป็นถ่านก็ได้เศษถ่านก็ได้ครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นแกบดำหรือถ่านต่อไปก็จะเป็น หลายคนใช้หน้าดินแต่ที่นี่เราไม่ใช้หน้าดินครับเราใช้ขี้เค้กอ้อยนะครับเป็นขี้เค้กอ้อยที่ได้จากโรงงานอ้อยนะครับอีกส่วนหนึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับก็คือน้ำซอส <laughs> น้ำซอสของเราก็คือน้ำหมักนั่นแหละครับน้ำหมักเราใช้น้ำหมักมูลค้างคาวนะครับใครไม่มี มูลค้างคาวก็ใช้น้ำหมักมูลวัวมูลไก่หรือมูลอะไรก็ได้ครับนะฮะเป็นน้ำหมักที่เราหมักไว้แล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาผสมกันนะครับสำคัญการผสมสำคัญนะครับถ้าเกิดเราผสมไม่ดีน้ำเข้าไม่ถึงไม่ทั่วถึงเนี่ยมันก็จะทำให้ดินของเราไม่มีประสิทธิภาพใช้เวลานานเกินไปนะครับเราจึงใช้ถังหรืออุปกรณ์ที่จะต้องผสมคล้ายๆปูน คลิปนี้เราใช้แค่กระบะผสมปูนนี่แหละนะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เราใส่เข้าไปนะครับ1นะครับเราจะใช้แกบดิบ2ถังนะครับเราจะใช้ใบไม้1ถังครับ ใครไม่มีขี้เค้กก็ใช้หน้าดินได้ครับหน้าดิน อีกตัวหนึ่งนะครับเราจะใช้แกบดำ หรือเศษถ่านก็ได้ครับอีกครึ่งถังครับ ถ้าเราใส่เศษถ่านเยอะหรือแกบดำเยอะเนี่ยมันจะทำให้ดินเราเป็นด่างเยอะเกินไปนะครับจากนั้นเราจะผสมครับ น้ำหมักเนี่ยหรือน้ำซอสของเราเนี่ยครับถังนี้เราใช้เป็นน้ำหมักมูลค้างคาวจะใช้น้ำตรงนี้แหละไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเรามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเยอะครับจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะใช้จุลินทรีย์จาวปลวกหน่อกล้วย EM ได้หมดเลยนะครับ ใส่ไปเลยครับผสมให้เข้ากันแล้วก็ตักใส่เลยครับ ใส่แค่ไหน ใส่ให้คลุกเคล้าให้ชื้นเลย โอเคคราวนี้เราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมของดินปลูกของเราเนี่ยผสมให้ทุกอนูนะครับน้ำเข้าถึงให้ได้นะครับถ้าเกิดเราไปกองไว้แล้วก็รดน้ำเนี่ยน้ำมันจะไม่เข้านะครับก็จะทำให้ดินของเราเนี่ยบางที่เนี่ย เป็นดินปลูกแล้วนะครับเพียงพอแล้วแต่บางที่นี่ยังแบบแห้งอยู่เลยนะครับ จากประสบการณ์ ใช้ทำวิธีนี้ก็คือจุลินทรีย์จะเข้าไปทำงานได้เต็มที่นะครับแล้วก็น้ำหมักก็จะมีประสิทธิภาพวิธีนี้เราเรียนแบบธรรมชาตินะครับธรรมชาติเนี่ย ซากพืชซากสัตว์ทับถมกันเวลานานๆหลายๆปีเป็นร้อยๆปี200ปีก็จะทำให้ดินในป่าเนี่ย มันอุดมสมบูรณ์นะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะวิธีนี้คือจะใช้เวลาประมาณสัก2 เดือน ก็จะเลียนแบบธรรมชาติทำให้ดินกองนี้มีคุณภาพเหมือนดินในป่าลึกนะครับโดยใช้วัตถุดิบหลักของเราแล้วก็ดินเราปรุงเองมีคุณภาพแล้วก็สะอาดที่สำคัญสะอาดด้วยนะครับเพราะเราจะปลูกผักไว้รับประทานเองดินของเราจะต้องรู้ที่ไปที่มาว่ามัน สะอาดนะครับโอเคคราวนี้เราก็จะเทขึ้นกองไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ